กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มาพ้อกับยายกะต่าใหญ่คือเก่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้คิดอยากกินแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้า เลยออกย่างเลาะหาผักขะแยงหอมๆ พี่น้องจ้า มาเก็บซอยกันพี่น้อง ย่างมาพ้อเอาปลีกล้วยน้อยพี่น้อง ตัดเอาไว้เพื่อกินกับป่นจ้า ฮอดกอไผ่ที่หมายตาไว้แล้วจ้า ตัดเอาไปจักสองหน่อเนาะจ้ะเนาะ พอได้แกงกินแซ่บๆ แลงนี่เลยจ้า มาจัดการปอกเปลือกหน่อไม้ให้เรียบร้อยกันจ้ะ ปาดเปลือกออกไปเลยจ้ะพี่น้อง สิได้ปอกง่ายขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้ะ ลืมตัดปลายหน่อไม้จ้ะ แกะยากแน่ ปอกออกแล้วขาวจั๊วะเลยจ้ะ ยอดอ่อนๆ เป็นตาแกงแซ่บหลายจ้ะ ถ้ากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ฟ้าวปอกอยู่ <laughs> แฮ่งฟ้าวแฮ่งมื่นรวยหลายเนาะจ้ะ หน่อไม้นี่ก็ดี พุ้นนะ โอ้ย งามหลายจ้ะ หน่อขาวๆ อวบๆ เป็นตาแกงแซ่บหลายจ้ะ อ้าว เหลือสองหน่อน้อยๆ สุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง มาปอกซอยข่อยแหน่เด้อ สิฟ้าวแกงแลงสู่กินนี่จ้า เห็นแหนงน้อยๆ ก็คิดเสียดายเนาะจ้ะ ย้านเพิ่นยาวถิ่ม หน่อน้อยหน่อใหญ่ ขึ้นว่าหน่อไม้ก็แซ่บคือเก่าล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง พาย่างไปเก็บใบยะนางต่อจ้า เก็บใบยะนางงามๆ จักกำหนึ่งไปแกงใส่กันเนาะจ้ะ มาพี่น้อง มาฝานหน่อไม้นำกันเด้อ สิแกงแซ่บๆ สู่กินเด้อจ้ะ ต้มน้ำขมเพิ่นออกก่อนจักคราวเนาะจ้ะพี่น้อง มาทางพี้บัดนี้ มาตำยานางถ่าไว้ก่อนจ้ะ บัดหน่อไม้จืดแล้วก็สิได้ฟ้าวแกงเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่มีข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวเบิดจ้ะ มื้อนี้ก็สิใช้แป้งมันแทนเอาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ นำกันพี่น้องจ้ะมื้อนี้ หน่อไม้เฮาก็จืดดีแล้วจ้า เตรียมแกงได้เลย มาตำบักพริกหอมแดงถ่าหม้อแกงเดือดจ้ะพี่น้อง น้ำเดือดบุกๆ ก็ใส่เครื่องปรุงเลยจ้า ปลาร้าลงไป น้ำปลาตามมา ผงนัวหวานลงไปพี่น้อง บักพริกตำไว้แล้ว หว่านลูกโดดลงเลย ใส่น้ำแป้ง ที่ขาดบ่ได้ ใบผักขะแยงหอมๆ จ้าพี่น้อง ป๊าด หอมตำดังคักขนาดเลยจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ หอมๆ แซ่บๆ แล้วแล้ว ยับเข้ามาใกล้ๆ มาซดแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ